เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกง เพจแท้ยอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นไป เดี๋ยวแปะลิงก์เพจไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับ คือวันนี้ตีโดนท้านะครับ ตีโดนเชิญเข้ามาด่าครับผม โอ้โหโคตรดุเลยคนคนนี้ เอาไรเอ้ย คือถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับ ก็ไปท้ายคลิปได้เลยนะครับ ท้ายคลิปเนี่ย เดี๋ยวตีเปิดประวัติเกมที่แล้วให้ดูนะ จะหนึ่ง <laughs> นะตีเดี๋ยวตีเปิดประวัติไอ้นี่ให้ดูนะ ท้ายคลิปเลยนะครับผมสามารถกอไปได้เลยนะ ตะกี้ damage โอ้โห mage นี้ยังมีประโยชน์กว่าป่านะ คือคนที่เขาเล่นป่าครับเกมที่แล้วนะ แล้วตีเล่น roam ครับ ซึ่งเขาแย่งตีเล่นป่านะ แต่ตีก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ เออตีก็ไปเล่น roam ให้เขาแต่ตีหยิบ last roam ไง อ่ะซึ่งตีได้ เอ็ม วี พี ครับ ตีแบบ last แบก <laughs> roam แบกชิบหายบายวอดนะครับผมนะ โอเค ไม่อยากเล่นกับพวกอ่อนนะ เอ้ย โหดเกิน พี่ก็โหดไปบางทีเอาอะไรอ่ะ ตีก็บอกว่าโอเมนแล้วนะ โอเมนไง ไม่อ่านหรือไง โอเมน โอเมน รอเขากดนะครับ เค เอ้ย เอาว่ะ โคตรเอา damage ไปด้วยนะตะกี้อ่ะ อิงนิดนะครับ เกมที่แล้ว mage เล่นอิงนิดนะ โอเมนดีแล้วนะ โอเคครับ rune เปลี่ยน rune แป๊บ เปลี่ยน rune แป๊บ <laughs> ใช้เป็น rune นี้แล้วกันนะครับ อ่ะ คลิปนี้บอกเลยว่า แหม นานๆทีนะครับ นานๆทีแบบคนในเกมหัวร้อนแล้วมาเชิญนะ เออนะครับ แต่ตีไม่เคยหรอก อันนี้ตีหยิบฮิว เอ้า เดูดูครับผม แล้วหยิบมาหลอดมานะ คิดอะไรอยู่ครับเนี่ย <laughs> คิดอะไรอยู่ครับเนี่ย ฮะ สงสัยคิดสั้นครับ หยิบมาหลอดมาเจอโอเมน ไหนโอเมน ไหนโอเมนนะครับ เขาจะตอบเราไหม ตี ตอนแรกตีว่าตีจะไม่ใส่ rune นะ แต่ก็นะครับ จริงจังนะ เราจะไม่ดูถูกเขานะครับ ตีว่าต้องใส่ครบทุกอย่างมา <laughs> อัพ skill สองนี่นะสำหรับมาหลอด มาหลอดอัพ skill สอง อัพ skill สองนำโคตรเฟี้ยว คือตีไม่เคยนะ แบบในเกมแล้วมีคนท้ามาหนึ่งหนึ่งอะนะครับ คือหรือว่าเคยว่าแต่ตีเหลือมแบบไม่ได้เจอบ่อยอะนะ แล้วทีนี้แบบเจอไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> ฮ่าก่อนแซวแซวแซวแหม เขาบอกเขาไม่อยากเล่นกับคนอ่อนใช่ไหมอืมต้องจัดให้ซะละ ออกอันนี้ดีกว่า มา เอายังไม่มีอันติเลยนี่ อันนี้เราขังไปให้ได้แบบขังเร็วๆเลยจริงๆไม่ต้องรีบขังนะ แบบแต่แบบเราแบบเฟี้ยวไงเราเซียน เราอยากจะหวดหวดหวดเขาได้อันติแล้ววะเขาจะทำยังไงครับอันติ น่าจะเอาไว้ช็อกหนีนะเนี่ย ปั่นปั่นประสาทก่อนปั่นประสาทก่อน เราต้องห้ามไม่เร็วใส่เขายับยับนะครับทำให้เขาแบบหงุดหงิดหน่อยเอ๊ะ เขาจะเก็บช็อกไว้หนีนะเนี่ย ผู้ชมคิดว่า แบบว่าก่อนออกออกเกาะสะท้อนก็ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหมแต่เราจะออกครับเออเราไม่ต้องแบบจริงจังมากเว้ย เออเกาะสะท้อนเจอกับมาหลอดไม่ค่อยจะช่วยอะไรนะครับผม นะไม่ค่อยช่วยนะครับผม ไม่จำเป็นต้องออกนะถ้าเจอมาหลอดจริงๆอ่ะ แต่ก็แล้วแต่คนละครับจากเล่นก็เล่นนะเพราะว่ามันตีเป็นตัว damage ไงนะครับผมออกเกาะแม่งชิบหายไว้วอดมามันก็ตีเฮ้ยตัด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 ทำท่าตีทำท่าตี คือออกเกาะมายังไงมันก็ตีแบบทะลุอยู่แล้วนะครับ เก็บเหรียญแล้วกัน ไม่อยากเล่นกับคนอ่อนเหรอ เขาบอกว่าเขาไปด่า mage มาด้วยนะก่อนที่จะเชิญตีมาด่านะครับเชิญมาปุ๊บด่าว่าอ่อนอุ้ยอะไรครับเนี่ยผมละงง หวดไปก่อนอย่าเพิ่งกด ulti ขอขอสัก first หน่อยได้ไหม ขอ first ก่อนได้ไหม โอเคจะช็อกไปไหน เฮ้ยนิ่งว่ะเขานิ่งว่ะเขานิ่งว่ะโคตรเอาคนนี้เฮ้ยเอาว่ะ ใช้ได้ครับใช้ได้ เฮ้ยดูถูกเขาไปหน่อยเลยเอามาเอาใหม่เอาใหม่ ผมเลยอย่างชอบเลยอะไรครับเนี่ยเชิญมาด่าด้วยนะเชิญมาปุ๊บด่าเลยแบบไปต้องตั้งตัวนะครับผม ต้องออกดาบเลยนะติว่า เอามาเคี่ยนเลยเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเอาวะเอาวะเขายืนสู้วะ เลือดมันร้อนอันติเราจะมาแล้วยังไงเขาก็ตายแล้วเนี่ย ไปสาย <laughs> สิไปสาย เฮ้อแหม ไม่อยากเล่นกับคนอ่อนนะ สงสัยไม่ค่อยถูกชะตากับคนอ่อนสักเท่าไหร่ ถ้าโดนคนอ่อนตบนี้ต้องทำยังไงดีวะเนี่ย นี่เออเขาบอกว่าตีอ่อนไงเออถ้าโดนตีตบไปก็คือตีอ่อนน่ะแล้วเขาจะไม่อ่อนกว่าหรือแบบไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนแล้วครับ อะไรครับเนี่ย <laughs> แซวแซวแซว เฮ้ยเขาหายไปไหนแล้วอ่ะ อยู่ในบ่อแล้ว คนเก่งหาย <laughs> เฮ้ย แซวเก่ง คนเก่งหายไปแล้วอะครับ เพิ่งจะสี่นาทีเองนะ ตีจะไม่รีบจบนะ ตีจะไม่รีบจบนะครับ ตีจะปั่นให้มาอยู่ในเกมนานๆด้วย เออ นะครับ เพราะตีเชื่อว่ามันยังไม่ออกนะ เชื่อดิว่ามันยังไม่ออก ตีป้อมไว้นิดนึง ตีป้อมไว้นิดนึง อืม ลากออกมาตีก็ได้ว่าลากออกมา เอ้ยนั่นแน่ ออกแล้วมันยังไม่ออก ไอ้คนคนนี้ คนเก่งที่ไหนเขาออกง่ายๆกันนะครับ อืม เอ้ย สิไปใส่ อืม คิวสองเองอ่ะ คือเขาแบบ เขาไม่หวือหวาเลยอ่ะ เคลียร์คีบแล้วอ่ะ เคลียร์คีบแล้วอ่ะ รอรอ รอนานๆ ก็บันทอนหัวใจ อ่ะ ตีป้อม ตีป้อมนะ อีหลา อีหลาไปตีป้อมนะ อีหลาไปตีป้อมเด้อ อ่า ตีป้อม ตีป้อม เอ้ย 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 ไปใส่ ไปใส่ บอกให้ตีป้อมบ่ตีป้อม เว้ย คนเท่าก็ได้เนาะ บอกให้ตีป้อมบ่ตี บอกให้ตีป้อมบ่ตี เออ เสียงเกมเข้าวะเนี่ย เสียงเกมมันเข้าปะวะเนี่ย ทีไม่รู้นะว่าเสียงเกมเข้าหรือเปล่านะครับ ตะกี้ตีถอดใส่อะแดปเตอร์ใหม่นะครับ ก็คือเล่นเสร็จตะกี้นี่แหละ ก็คือตาที่แล้วเนี่ย ตีก็หงุดหงิดนิดนึงนะครับ ก็เลยแบบ ถอดอะแดปเตอร์ออกแล้วก็ก็จะไปพักแล้วแหละ อยู่ดีเขาเชิญมาหนึ่งหนึ่งเฉยเลย ก็เลยต้องทำตามหน้าที่ต้องเล่นกับเขานะครับ คือตีบอกก่อนนะว่าตีไม่ได้เล่นเก่งนะครับ แต่ตีบอกก่อนว่าตีไม่ได้เล่นเก่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ อีหลาตีป้อมนะ อีหลา อีหลาไปตีป้อมนะ เอ้ย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละสวย แหม <laughs> สิไปใส่ แน่ เขียน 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 พอแล้วตีว่าตีพอดีกว่ามั้ย ตีพอดีกว่าไหม ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยฟิลิปทูธมาละ พอดีกว่านะ โอเคครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ ก็รับชมคลิปเพื่อความสนุกแล้วกันนะ ส่วนใครที่อารมณ์แบบนี้ก็ถือว่าเลิกได้ก็เลิกนะครับผม มันเป็นแค่เกมนะ อารมณ์ในเกมนะครับผม แป๊บๆเดียวเดี๋ยวก็หายเองนะ ไม่ต้องไปหงุดหงิดอะไรมากมายนะครับผม ปล่อยให้เกมนั้นมันผ่านไปแล้วเราไปเจอเกมใหม่อีกทีนึง แพ้อีกทีหัวร้อน เออนี่นะครับเกมนี้เลยเนี่ยเกมนี้เลยที่เขาเล่นซานิสนะครับโอเคเนาะ ก็เขาได้ที่สี่นะเพราะว่า mage ได้ที่สามนะถึงแต้มจะเท่ากันแต่ว่าเขาได้ที่สี่ถือว่า mage จะมีประโยชน์กว่าอีกแถมไป damage ด้วยนะ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์คนละไลค์ด้วยนะครับผมส่วนอยากให้ติดตามคลิปแนวไหนเนี่ยก็ส่วนเปสาวเนี่ยก็ ก็อาจจะพักไปแป๊บนึงนะครับผมเออ <laughs> นะพักไปแป๊บหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์ด้วยเด้อไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ สามร้อยไลค์พอละเป็นกำลังใจ เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงเพจแท้ยอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นไปเดี๋ยวแปะลิงก์เพจไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ